อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยา วิญญาณังวิญญาณปัจจยา นามรูปังนามรูปปัจจยา สรายตนังสรายตนะปัจจยา ภัสโสภัสสปัจจยา เวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยา อุปาทานังอุปาทานปัจจยา ภโวภวปัจจยาชาติชาติปัจจยา ชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัส สุปายาสาสัมภวัตติเอวเมตัสสะเกวรัสสะทุกขังขันธัสสะสมุทโยโหติอวิชชายตเววะเสสวิราคะ นิโรธาสังขารนิโรโธ สังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโธ วิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโธ นามรูปนิโรธาสรายตนะนิโรโธ สรายตนะนิโรธาภัสสนิโรโธภัสสนิโรธา เวทนานิโรโธเวทนานิโรธา ตัณหานิโรโธตัณหานิโรธา อุปาทานนิโรโธอุปาทานนิโรธา ภวะนิโรโธภวะนิโรธาชาตินิโรโธชาตินิโรธา ชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุตฉันติเอวเมตัสสะเกวรัสสะทุกขขันธัสสนิโรโธโหติ